ไปแม่ลูก
สู้ ไอ้เป๊
ไปแม่ไป
อภิสิทธิ์สู้
ออกไป
ไป
ทักษิณสู้สู้
อภิสิทธิ์ออกไปอภิสิทธิ์ออกไปอภิสิทธิ์ออกไป ออกไป ไอ้บ้าออกไป บอกว่า อภิสิทธิ์ออกไปทักษิณกลับมา
โอเคนะครับที่นี่จะให้ขอเชิญอาจารย์ตุ๋ยช่วยบรรยายนิดหน่อยครับ ขอเชิญอาจารย์ครับ ที่ยืนตรงนี้ครับ
พูดหน่อยพูดหน่อยให้กำลังใจหน่อย
ประสบการณ์อะไรก็ได้ที่
พูดเลยค่ะหนูถ่ายวิดีโอ
เอาพูดสู้สู้ สู้ แดงสู้สู้
เราตั้งแต่
เดินสักรอบไป
เราเคลื่อนไหวอยู่ที่
แก้หนาว
ไปเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเขาจะถ่าย
สองผัวเมียก็เข้ามาบ้างจะได้เห็นหลายแดงเมียนะทำไมไม่เข้ามาล่ะเนี่ย
พูด หยุดหยุดพูดไป
ไม่สีแดงตาย ไปไหนแล้วล่ะ มานี่ มา มา
เอาก่อนก็ได้
หัวออกมา โอ้ยนี่แหละพวกซุ่มอยู่ข้างหลังเนี่ยพอดีออกมา
หลังตู้เย็นมานะ
แล้วกล้องไหนล่ะเนี่ย แล้ว